แล้ว
กินอาหารอยู่
เหมือนกัน
พี วี เอ็ม อะไรขนาดนั้น เต็มเวลาทุกวันเลย
มันตึงเองสามรอบตลอดดิ
เออ
เกมสุดท้ายสามรอบ
เบื่อชิบหาย เกมสุดท้ายไม่ควรแพ้อะ
เรามีบ่อเนี่ย
หงุดหงิดว่ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
หงุดหงิดไว้เฮีย
มันมีบ่อต้องทำ
หงุดหงิดไว้เฮีย
มันมี มีบ่อ
กูไม่ค่อยได้โอเปอร์อะ ไม่รู้ดิถ้าโอเปอร์เยอะก็อาจจะชนะจริงๆเศษหนึ่งก็อาจจะชนะหรือเปล่า แต่ก็
ไม่หอม
เข้าใจอยู่เข้าใจได้ เข้าใจแต่ไม่ยอมรับ
เปิดคนนะเปิดคน
เปิดเบลก่อนได้ปะล่ะ
ต้อง
ไม่ได้
เออเปิดก่อนได้ปูด
กินอาหารก่อนนะ
ตาแรกไม่ลงได้ไหมปวดขี้อะ
ไม่ได้
หัวเดียวเหมือนกันงั้นไม่ลงด้วย
ปวดท้องอ่ะ
เป็นไรเมนมาเหรอเบล
ใช่มันประจำเดือนมาไม่ปกติ เนี่ย พี่ว่าเสร็จแล้วไปซื้อผ้าไหม แมวพร้อมนะคะ มีเรื่องเปลี่ยนชุด ชุดมงคลวันนี้สีฟ้า
วันนี้อย่าม่วงอย่าดำ
อ้าว เดี๋ยวฉันตัด
วันนี้อย่าม่วงอย่าดำ
พึ่งอะไรไม่ได้ต้องมูแล้วใช่ปะ
ได้อ้าว
เออ
เดี๋ยวแล้วจ้า
พฤหัส พฤหัสสีส้ม
อืม สีส้มมันร้อนแรง
เออแต่จริงๆถ้าแต่งตัวตามตามสีวันก็จะรอดเสมอเพราะว่า คนโบราณได้คิดไว้แล้วว่าเป็นสิ่งแบบที่ใส่ได้
มารอดเลยค่ะ
กิน กินอาหารกันหมดแล้วนะ
ประเทศอื่นเขาเชื่อแบบเราไหมวะ
จ้า คิดหมดแล้วพี่
หรือว่ามี
ไม่น่า
ช่างแม่ง
แค่ไทยที่เชื่ออะไรแบบนี้
เหี้ย ไม่น่าสีประจำวันเขายังไม่มีเลย
เออ
พี่กดปฏิเสธ
วันศุกร์ วันศุกร์แล้ว
วันศุกร์ปฏิเสธ
อ๋อ ขอโทษโทษอีกที
วันนี้วันพฤหัส
รีบ
ขอบคมที่แบบชุน
ทำไมคุณรู้จังเลยวะ
ปอกปอกก่อน
ฟ้า
ปอก
คอฟฟี่ชาแนล
อุ้ย
จัด
เอื้อยครับ
แรง แรงแน่นอนไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ย
ไหน
จัดจ้านเหรอ
พอดูอ่ะ
ไม่รู้ เห็น เห็นหน้ากากแล้วคือแรง
สามร้อยสามร้อยสิบเอ็ม เนื้อต่อสาม
ไม่แรง
แรงก็เหี้ยแล้ว
ใน
กูไม่ต้องลงก็ได้ไปขี้นะ
ปอกระโดด
ไม่ได้
เอ้ย
มันรอคำนี้อยู่แม่อย่าอย่าให้เปิดโอกาสเขาสิ
เอ้ยสู้ได้ดูของดิ
ดูนะ
นี่อาชีพแดงเต็มเลยสู้ได้
มาเลยค่ะ
สู้ได้ดูของดิ
นินจาสองหมูหวานพระฟอกครบ
เราเคยเจอในอันนี้ด้วยต่อสู้อ่ะตีเนี้ย
แต่ฟอกขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเพื่อเกมยาวนานที่ต่อเนื่อง
คอกระโดดเนี่ย ไม่ได
ไม่ได้
้
มันไม่มีคนห้าม
เข้าเข้าแล้วหนึ่งนาทีได้ไหมอะเนี่ยหนึ่งนามีกูเวลาให้หนึ่งนาทีกลับมาทันไหมล่ะ
เฮ้ยแค่หนึ่งนาทีเลย
ไม่ทัน เดี๋ยวขมิบตูดไว้ก่อน
อุ๊ย โอเค
ก็ไปเล่นในห้องน้ำก็ได้ได้ยินเสียงขี้จำจำเพื่อนก็ไม่ว่าหรอก
เออโทรศัพท์ไม่ได้ อืมเปิดกล้องมันจะเปิดไปแล้วเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดเสียง stream ก่อนนะ
อาจจะ อาจจะตีไปเหรอ ไม่ใช่ตีมช่องไหนนะ
ซื้อยาคูเอ้ยอยากไปดูดาบพิฆาตอสูรว่ะ
ช่องยาคู
ฉันยังไม่ไปดูเลยแม่ฉันยังไม่ดูตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย
ไปครับ ไปครับทุกคน ครับผม ขนลุกไป หรอ แบลใช้ skill อะไรจับขนาดนั้นนะ จะได้จะได้ยืมใช้ปะ เอาเลือดมันจะตายหมดแล้ว เอาน้อย เอาน้อย ฟอกอยู่หน้าบ้านมันเออชี้กดนะ ขัดดิ ไม่มีขัดแล้ว ได้ยัง ไปไปไปวิ่ง โอ้ยไกลแท้ล่ะนั้นน่ะ ขัดอยู่ โอเคมันอยู่ใกล้กันมันอยู่ใกล้กันกดเสาล่างก่อนเสาล่างกดอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงขัดไป ฝืนฝืนฝืนไปก่อนกำลังไปช่วย อ่ะฝนเออเออก็ได้หมดแล้วนี่ ตื่นเต้นอะไรอ่ะ เอ เอฟ เค ได้ยัง <laughs> ขี้คือสมอง อืม อืม ชี้ก่อนหน้าบ้านมาเหมือนเดิมอ่ะหมูหวานกดก็ได้ครับเดี๋ยวผมดู โอเคหน้าบ้านมันเคลียร์ขวาเคลียร์ อ่ะหมดแล้วนี่หกร้อย จริงๆฟอกวิ่งไปทันนะเนี่ย กูควรไปตอนนี้แหละ เขาไม่ยอมแพ้ให้เหรอ เขาอาจจะรู้ว่ามีคนไปธุระมา อะไรอ่ะ คือฝนเห็นเราไปก็เลยไปด้วยเหรอ เออ เอ้ยครับ เปซี่คือนอตเหรอ มาห้าคนก็ศูนย์หมดเลย สวยก็ลำบากคือใคร มีแดนนะสองร้อยแปดสิบอ่ะ อะไรนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย กดหายตัวหมู่ให้หน่อย เอากูหายไปเลย เฮ้ยเขาก็กลัวเรานะเนี่ย มึงลองยิง มึงลองยิงกูดูก่อน มึงจะได้หายกลัว ลองยิงกูคนนึง ซ้ายนะ ซ้ายนะ โลกอะ เขาโยกอยู่ในฟอร์ไง ขวาซ้ายขวา โห นั่นยิง นั่นยิงพระกูนะน่ะ นั่นพระนั่นน่ะ ที่มันยิงน่ะ โอ้โหเลือดกู กูเป็นใคร ใครเป็นกูในวันนี้ กูแพ้มึงทุกปีแหละ ปีนี้กูก็แพ้มึงเหมือนเดิม ปีหน้ากูก็จะแพ้มึงอีก เอาหน้าบ้านเราให้ได้ เอาหน้าบ้านเราให้ได้ โอ้ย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  สวัสดีผู้มีเกียรติแขกผู้ เอาดิ เออ เออ <laughs> ไปแล้วสองเสาพร้อมกันเลย ตายหมดเนี่ย ขอสักสิบคะแนนดิชิ ชิทำให้ได้ไหม โอเค ไอ้ฝนโดนยิงสองที ไอ้ฝนเอาเลือดมาเท่าไหร่เนี่ยหกร้อยล้านปะเนี่ย ตายไวจัง คืองี้ ตัวบอมมันแรงขนาดนี้แล้ววะ โอ้โห เออมึง จริงๆมึงเล่นคนเดียวมึงก็ชนะ เอาไปเลย นึกว่าสามสิบวิแล้วชนะ ไม่ตี้จริงๆตี้เมื่อกี้อาจจะส่งมาก็ได้แบบว่า มึงดูถูกกูใช่ไหม มึงไปขี้ระหว่างเล่นกับกู มึงเจอเลยเพื่อนกู <laughs> เอาอีกเหรอ ชี้รู้ร้องหนึ่งครั้งมันจะอยู่ตลอดไปนะเว้ย ไหนเราได้สิบคะแนนเหรอ ขอขออีกสิบขออีก เอา ถือว่าชนะ มันยังไม่หยุดฆ่าเลยมันยังฆ่ากูอยู่เลยเนี่ย กูออกไม่ได้ ตึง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  ไปดู ดูตี้นันนี้ดูตี้บอมสองพันเก้าคน ตี้บอมอยู่ไหนเนี่ย ไอ้บอมพันเก้ายังพันแปดห้าสิบ <laughs> กดขี่ข่มเหงเกิน แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่พุ่งนี่ไม่ได้พุ่งแล้วนะฝนยังไม่ได้กด ฟอกว่าเราชนะ ตัวเอนำหน้าอ๋อ อามานาขิงงูชื่อเฮียอะไรวะอ่านยากชิบหาย ไม่ได้ส่องโลกอะ ตึงเปียไหมสเต็งเท่าไหร่อะถึงแปดพันปะ แต่เราว่าเราชนะว่ะเพราะว่าไม่มีใครเก่งเท่าแม่เราแล้วเอาจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอดควรที่หลังไง มั่นๆไปก่อน ตุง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  แต่นินจาวันจีเขาใส่ประดับอินมาเล่น เขารู้ไหมว่าแดนตี้เรา เจาะจับสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ย เอ็มเด เอ็มเดบาน เรียก <laughs> โหดจังวะ หีกระพือมาแล้ว ดูเช็คเลือดด้วยนะครับเช็คเลือดด้วยนะครับ โดนหีเอ้ยโดนผี โหเห็นหีแล้วเลือดลดเอ้ยเห็นผีแล้วเลือดลดเลย อ่า แรงก็ฆ่ามันดิ ใครกดหน้าบ้านมันอ่ะใครอยู่หน้าบ้านมันวะ ฟอกตาย จะตายห่าหมดตี้แล้ว ขัดก่อนขัดก่อน เย็ดแม่ขัดใครไม่ทันเลยชิบหาย หน้าบ้านเราตายหมดอ่ะจริงๆต้องชุบก่อนแต่ว่าเราตายน่าจะตายพร้อมๆกัน ชี้มือเลย เป็นไรอ่ะผมติดอยู่ในลิฟต์เหรอ เอาความมั่นกูเมื่อกี้คืนมาก่อนแป๊บนึงนะ เออ <laughs> กูวิ่งแล้วไปวิ่งวิ่งกดไปหน้าบ้านเขาด้วย เฮ้ย โอเคยูโบแบบสาม เอ็ม แปด เอ็ม ทำมาเป็นกดกูหน้าบ้าน ไหนแรง แล้วจับแล้วจับแล้วพาหีมันพาหีมันบุ้มกูตายแทนไอสัตว์ ทำไมทุกคนตุบ เราตายไปสิบตัวแล้วเนี่ยนะแทงมาขึ้นมาร้อยหนึ่ง กูเห็นแต่สีแดงอะตรงนั้นอะโอ้มันกดฟรีเลย กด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  โอเปอร์นะฝนโอเปอร์นะฝน เลือดกูมันเด้งไม่เป็นหรือไงฮะ แต่กูสอนเด้งให้ดู ขัดยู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  ขัดยู จับยูจับสี่จับแปดจับแปดจับหมดแล้ว เฮ้ยโดนโดนอมอ่ะ หน่อยเลยอะซึมนะซึมนะโดนอมนานขนาดนั้นซึมนะ โอ้ยคายกูเถอะกูไม่อร่อยขนาดนั้นหรอก พากูตายอีกแล้วพากูตายอีกแล้ว กูประกูประมาทไอชุดดำมากเกินไปกูบอกว่ามันใส่ประดับอินมา เออแล้วมันแหละมันฆ่ากูมันฆ่ากูเลย ทำไมวะ ไม่เห็นหน้าแพ้เลยเออพี่ชุดดำอ่ะน้องโบแดงแสลงในใจ เห็นยามใดใจหายยามนั้น เวลาเห็นนินจาใส่ประดับอินเราจะบูลลี่นิดนึงนะ ตอนนี้มันจับกู